นะเฟย์ปรับปั๊บป้าอะไรนะ หนูเขียนหนังสือเหรอ หนูไปไหนละ ชอบหยิบปฏิทินนะช่วงนี้ อ่ะจดปฏิทินเอาจดปฏิทิน ใส่เสื้อเซ็กซี่ด้วยตะข่าย เขียนอะไรคะ น้อง Fayerin เขียนอะไรลูก วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนปี 57 น้อง Fayerin หัดเขียนหนังสือค่ะ
เด็กอนุบาล
สังเกตว่าที่นอนเละ
ตั้งใจนะ
ฮะ อะไรนะ
ดูเก่ง โห
เขียนอะไรลูก
ยาว3และมีการเขียนชุดคำสั่งของ
อ้าว
ทำไมมันเปลี่ยนไปได้วะ
งานประจำปีงานนี้ฝังไว้ใน DNA ด้วย
ขอโทษ คุณแม่โดนรีโมท ดูเด็กอยู่
จู่ๆ พวกมันก็เรืองแสงขึ้นมา
หิ่งห้อยแทนละมา ดูเด็กก็ได้
และแมงเม่าก็ชอบเล่นแสงไฟซะด้วย
หิ่งห้อยหรอก
ขณะที่พวกมันบินเข้ามาใกล้แรงสั่นจากปีกทำให้ตัวอ่อนเปล่งแสงให้สว่างขึ้น
หิ่งห้อย
และนั่นเป็นเสน่ห์มรณะ
สะกดเด็กไว้
ตัวอ่อนของเห็ดไลท์บีเทิลเฝ้ารองานเลี้ยงนานถึง1 ปี
ไม่ใช่แล้วมันคือ headlight beetle เหมือนหิ่งห้อยเลยอะ
นี่เป็นช่วงเดียวที่พวกมันจะได้กินอาหาร
เฟยตกใจอะ
พวกมันเคลื่อนที่ไม่ได้ พวกมันจึงมีแต่แสงที่จะ
ไม่เอาเหรอกลัวเหรอ
ไม่นั่นมันโดนกินมัน
ดึงดูดอาหารให้เข้ามา
เออโดนกิน
สงสาร
และถ้าไม่ได้โปรตีน
มดมันกิน
พวกมันก็ไม่อาจเปลี่ยนจากตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัยได้
อ๋อ น้องเฟยดูรู้เรื่องด้วยเหรอคะ เก่งจังเลย
การแสดงแสงสีที่ตื่นตา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว สวยไหม
ทำให้อัจฉริยภาพ
สวยไหม มีแสงสวยไหม
เจิดจรัส
โอ้ ฟ้าร้อง โอ้ ดูตา
ยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้
ดูหน้า
ยังมีสายสัมพันธ์เส้นสุดท้ายร้อยรัดชุมชนนี้ไว้ในแบบที่ไม่มีใครเหมือน
<laughs> เอากลัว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  กลัวกลัวกลัว โอ้ให้แม่กอดให้แม่กอด แม่กอด แม่กอด โอ้